สวัสดีครับ ขอเชิญทุกๆท่านเข้าสู่ช่วง SSM Review ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเกมให้กับทุกๆท่านได้ดูกันนะครับ ซึ่งเกมที่เราเลือกมาวันนี้นะ ก็จะเป็นเกม Space Marine ภาค 2 จาก Warhammer 40K นะครับ เป็นเกมที่ออกมาได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาหยิบจับมาลองเล่นกันดูนะครับผม และสำหรับเกม Space Marine เนี่ยแน่นอนครับผมจากจักรวาล Warhammer นี้เนี่ยเป็นเกมที่โอ้โห service แฟนๆแบบมากๆเลยนะครับ เหมือนเราได้ไปสวมบทบาทเป็นในกลุ่ม Space Marine โดยตรงเลยนะครับผมมาดูกันว่าชาว Space Marine เนี่ยเขามีวิธีการรบแบบไหนอะไรยังไงไปรอดูกันได้เลย แล้วพอเข้ามานะครับเราก็จะเจอหน้าต่างในการปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูประบบเสียง gameplay หรือว่าความคมชัดของตัวภาพนะครับผมซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็น ตัวเกม PS5 นะครับและต่อไปเขาจะให้เลือกระดับความยากของตัวเกมนะครับผมซึ่งตามปกติแล้วคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยอย่างมากก็น่าจะแค่เล่นรูปแบบปกติไปก่อนนะแต่สำหรับของผมที่มาเล่นพร้อมกันกับน้องเขานี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปรอดูกันเลย
ระดับความยากไหนดีครับพี่
พี่ว่าเอาปกติแล้วกันเราก็รู้สึกถึงความแบบว่าเดี๋ยวมันฉลาดเกินจะร้าวรานเราเกินไป
<laughs> ไอพี่เราในเมื่อเราเป็นสายเกมเมอร์แนวแบบ fighting แบบเลือดแบบพุ่งพล่านอยู่แล้ว ชำนาญศึกเลยไหมพี่ หรือว่า
เราชำนาญศึกเลยเหรอ
เทวทูตมรณะ
โอ้โหโอ้โห
แต่ว่าเทวทูตมรณะอาจจะยากไปนิดนึงอ่ะชำนาญศึกแล้วกัน
ชำนาญศึกแล้วกันโอเคหวังว่าเราจะไม่เละเทะนะครับผมเป็นเหตุของความวิบัติหลังจากนี้นะเพราะว่าน้องมันบอกว่าเล่นแบบธรรมดากลัวจะไม่ตื่นเต้นก็เลยเลือกเป็นแบบ
โอเคครับผม
hard ไปเลยนะครับซึ่งจะ hardcore ขนาดไหนไปรอดูกันดีกว่า
อ๋อ
เป็นนักโครงกระดูก
เปิดมาถึงยิงเลย เอาใครเกณฑ์จนตัว แล้วครับเราต้องไปลุยศึกกันแล้วครับพี่
มีภาคทำไมมันเท่จังวะ
เอามันเป็นถึงผู้บัญชาการแล้วครับเนี่ย
อันนี้น่าจะยังไม่ใช่ Space Marine นะเพราะว่าเป็นชุดสีดำอันนี้น่าจะเป็น
น่าจะเป็นที่ บุกนำมาก่อน
ยังไม่ทันถึงพื้นเลยแม่งยิงกันละห่ำโอ้โห พลาดไป
ติด 18 บวก
หาย PG ชิบหายอย่างนี้นี่ต้องไปตัดออกหรือเปล่าวะเนี่ยอย่างนี้โอ้โห
เฮ้ยแต่เราทำเพื่อคนดู คลิปนี้อาจจะนิดนึงแต่คลิปหน้า ก็ถ้ายังอยู่กับเกมนี้ก็ จำใจแหละครับติดเหลือง
จริงป่ะเนี่ย
จริง
นี่คือเราจะติดกันแต่คลิปแรกเลยเหรอให้ตายเถอะโอ้โห หลังจากที่ดู cutscene จบนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่า cutscene นี้ภาพสวยมากและดูมันมากๆเลยนะครับผมก็จะเข้ามาในสู่ช่วงของ Tutorial นะครับผมซึ่งจะเป็นรูปแบบการฝึกสอนเริ่มเล่นซึ่งมันจะมีอยู่ในทุกๆเกมอยู่แล้วนะครับซึ่งระบบของในตัวเกมนี้เนี่ยนอกจากการใช้อาวุธเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบนะครับนั่นก็คือการโจมตีโดยการใช้ปืนยิงระยะไกล และสามารถเล็งก่อนยิงได้นะครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงนะครับผมโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นรูปแบบระยะใกล้นะครับแน่นอนครับว่าถือดาบเลื่อยมาแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ของโชว์นะครับผมซึ่งการโจมตีระยะใกล้นี้เนี่ยจะมีความรุนแรงที่สูงมากๆนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมเรานอกจากการฟันรูปแบบปกติแล้วเราสามารถ finish ศัตรูได้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการโจมตีตอนจบเพื่อเพิ่มเกราะหรือว่าเพิ่มเลือดของเราขึ้นมาบางส่วนนะครับผมจากการที่เราสูญเสียเลือดไปตรงนี้นี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราทำการโจมตีเราจะได้เลือดกลับคืนมาบางส่วนในกรณีที่เลือดหลอดสีขาวของเราเนี่ยยังมีเหลืออยู่ไม่ลดหมดลงมานะครับผม และระบบต่อมาที่เกมจะแนะนำก็จะเป็นระบบ parry นะครับผมการ parry ศัตรูนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องสังเกตนะครับเพราะเนื่องจากว่าศัตรูนี้มาเป็นฝูงเลยก็จะขึ้นไอคอนสีฟ้าๆนี้ก่อนที่เราจะกดปุ่มเพื่อ parry นะครับการ parry ศัตรูตรงนี้นี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ชะงักแล้วเราก็จะสามารถสวนศัตรูไปได้และเห็นผลชะงักซึ่งในหมวด hard เนี่ยต้องฝึกอย่างชำนาญมากๆนะครับผมในเรื่องของการ parry ตรงนี้เพราะไม่งั้นแล้วก็โดนฟันทีหนึ่งนี่โหเสียเลือดเยอะอย่างกับเกม Elden Ring เลยนะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของการ parry ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องวิธีการหลบนะครับผมเป็นการ side step ศัตรูหลบออกไปทางข้างๆนะครับผมเพื่อไม่ให้โดน damage นะซึ่งก่อนที่ศัตรูจะโจมตีมาในรูปแบบที่เราไม่สามารถ parry ได้เนี่ยจะเป็นไอคอนสีแดงๆนะครับซึ่งไอคอนสีแดงเนี่ยมันโดนเราแน่นอน 100% ไม่สามารถ parry กลับไปได้นะก็ต้องใช้วิธีการ side step หลบออกข้างไปนะครับผม
แล้ว
อุ้ย อัดครับ
นี่ไงแพรรี่ยิง โอ้แต่เลือดมันลด
เฮ้ยเฮ้ยนี่ parry แน่นี่จะตายห่าแล้วเนี่ยโอ้ย และระบบสุดท้ายที่เขาจะสอนนะครับผมก็คือรูปแบบการ finish นะครับผมเป็นการ finish หรือปิดฉากนะครับผมสำหรับศัตรูตัวนั้นๆและแน่นอนครับเมื่อเราใช้วิธีการนี้เราก็จะได้เกราะคืนมาด้วยนะครับผมเป็นมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ finish มันบ่อยๆแล้วเกราะเราหายหมด damage ก็จะเข้าเนื้อเราเต็มๆนะครับผม และหลังจากที่เราเล่นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รับของต่างๆจากพื้นที่ต่างๆนะครับผมซึ่งจะซ่อนอยู่ใน map นะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนระเบิดหรือว่า med kit นะครับผมซึ่งก็จำเป็นมากๆและไม่ควรพลาดอย่างแรงนะครับผมในการเล่น และหลังจากที่เขาสอนระบบมาทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับรู้ถึงความโหดร้ายของเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีอันหนักหน่วงและจำนวนศัตรูที่มหาศาลเราไปลองชมกันเลย ต้องโดดหลบเหรอ
ใช่พี่โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอเคเรารู้วิธีการโดดหลบแล้ว
โอ้ โอ้อ้าว เรียบร้อยหมดยากโอ้โห
เรียบร้อย
จบเลย
โอเคเราได้เรียนรู้แล้วว่าสีแดงเราห้ามแพรี่เราต้องโดดหลบ
โอเค เรียนรู้อีกครั้ง ไม่
เคลียร์ตัวเล็กก่อนเคลียร์ตัวเล็กก่อนเคลียร์ตัวเล็กแล้วมัน
มันเอาไว้ทำลายบล็อกของอีกฝั่ง
เคลียร์ตัวเล็กก่อนเคลียร์ตัวเล็กก่อน
เออ
เราที่สอง
Brother เรียบร้อย อีกครั้งหนึ่ง
โอ้แล้วโดนมาอย่างนี้
โอ้ โดนไปอีกหนึ่งตัว
ผมไม่ได้การแล้วศัตรูมันเยอะ
แล้วก็อีกครั้ง ชอบใช้ดาบ
นี่ไงกระทืบ แต่ดาบมันแรง
มันคือความเชื่อใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอ็มเพลอร์จงสถิต
เอ้ย
มาโอ้แล้วไหนบอกว่าต้องกระโดดเฮ้ยแล้วไหนต้องบอกต้องหลบ
ลืมไปสีแดง
โอ้ย โอ้ไปไกลๆแล้ว โอ้โห
แล้วเราแพรรี่ก่อนด้วยเมื่อกี้
โอ้โห เอือ
ผมลืมครับ
ก็จากที่ทุกๆท่านเห็นเลยนะครับผมว่าศัตรูนี้เนี่ยไม่ได้หมูอย่างที่เราคิดนะครับผมการเลือกแบบ hard เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผิดพลาดอย่างแรงนะครับเพราะว่านอกจากว่าศัตรูนี้เนี่ยจะโจมตีแรงแล้วตัว med kit ที่เพิ่มเลือดให้เราเนี่ยดันมีน้อยมากๆนะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญมากกว่านะในเรื่องของการ parry แล้วก็ในเรื่องของ side step หลบนะครับเพราะถ้าเกิดว่าทำสองสิ่งนี้ไม่แม่นเนี่ย โอ้โฮจากเกมที่เราจะเล่นสบายๆสนุกๆเนี่ยกลายเป็นหัวร้อนเสียแทนนะครับผมไม่ต่างจากพวกเกม Elden Ring เลยนะครับแต่ว่านอกจากนี้ในเรื่องของการต่อสู้กับศัตรูเนี่ยที่มีอยู่มากมายก่ายกองก็ได้ในรูปแบบความสนุกที่มันมากๆนะครับผมเหมือนกับว่าเราเป็นฮีโร่คนเดียวแล้วต่อสู้กับศัตรูเป็นกองทัพกันเลย จากที่ทุกท่านเห็นที่ผ่านมานะครับผมยังเป็นเพียงแค่ tutorial เท่านั้นเองนะครับผมก็เป็นระบบในรูปแบบการสอนเล่นทั้งหมดนะขนาดการสอนเล่นโอ้โฮยังยากขนาดนี้สำหรับโหมด Hard นะครับผมก็เหมือนเดิมครับยังเน้นย้ำว่าให้เล่นรูปแบบปกติไปก่อนนะเพื่อจะได้ enjoy กับความสนุกแต่แน่นอนครับว่าภาพเนี่ยสวยสดแล้วโอ้โฮสนุกมากๆนะครับผมสำหรับตัว gameplay แล้วหลังจากตอนที่เราจบในเรื่องของ tutorial ก็จะมี cutscene ยาวให้ดูนะครับผม อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าพระเอกตายตั้งแต่ต้นแบบนี้หรือว่ามันจะเปลี่ยนพระเอกวะไอ้นี่อาจจะให้มาเป็น
Brother
tutorial เฉย
ใช่แล้วแต่เธอเรียกเราตายไปแล้วหมดเฮ้ย
ๆเอา
Brother มาแล้ว
เอือ
ผลแล้วก็ตี 4ได้เวลาเข้านอนแล้ว เฮ้ย
อ้าวรอดนะครับเฮ้ย
ไททัส
ทำไมที่คอมันเหมือนมีรอยเย็บอะไรขนาดนั้น
น่าจะเป็นการพันธุกรรมหรือเปล่า
อ่าใช่โอ้
เฮ้ย
พี่เขาชุดเกราะไม่มีเยอะจังวะ
Praise the Emperor.
ศาสนาจารย์โอ้
เมื่อกี้บอกว่าจักรพรรดิจงเจริญ
The wound was fatal.
แผลนั้นเกือบฆ่าชีวิตของเจ้าไปแล้ว
You survived only through the Rubicon surgery.
แต่เจ้าได้รับการผ่าตัดยูนิคอร์นถึงรอดมาได้ดัดแปลง
We remade you.
เจ้าใหม่
You are a Primaris now.
ตอนนี้เจ้ากลายเป็นโฮมาริสแล้ว
จากใน cutscene ที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับผมสรุปแล้วตัวเอกของเราก็รอดมาได้นะครับจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ แล้วตอนนี้ก็ได้โดนชักชวนเข้ามาอยู่ในหน่วยของ Space Marine นะครับซึ่งตรงนี้จะเริ่มเข้าเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับผม ประมาณว่าพระเอกเหมือนเคยไปทำอะไรผิดมาอย่างนั้น เหรอ
What is your life?
น่าจะประมาณนั้นครับผม สิ่งใดคือชีวิตของ
My honor is my life.
เจ้า เกียรติยศคือชีวิตของข้า
What is your fate?
สิ่งใดคือชะตาของเจ้า
My duty is my fate.
หน้าที่ของชะตาของข้า
What is your fear?
สิ่งใดคือความกลัวของเจ้า
My fear is to fail.
การล้มเหลวคือสิ่งที่ข้ากลัว โอ้ เดท
ก็เมื่อกี้ชุดสีดำเหมือนจะ เป็นหน่วยเดธวอตนะ
What is your reward?
มันบอก
สิ่งใดคือรางวัลสำหรับเจ้า
My salvation
ความรอดคือรางวัลสำหรับข้า
is my reward.
โอ้ก่อสีฟ้ามาแล้ว
ได้กลับมา
What
ได้มาอยู่
is your craft?
สิ่งใดคือความชำนาญของเจ้า
My craft
ความปรารถนาคือความชำนาญของข้า
is death.
What is your pledge?
สิ่งใดคือคำปฏิญาณของเจ้า
My pledge
รับใช้ชั่ว
is eternal service.
นิรันดร์คือคำปฏิญาณของข้ากลับเข้า Space Marine เรียบร้อย Warhammer 40K Space Marine 2
เมื่อกี้เรายังไม่ทันเข้าเนื้อเรื่องเลยก็ดุเดือดขนาดนี้
ใช่
หลังจากดู cutscene จบไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เริ่มเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับสำหรับการเล่นเนื้อเรื่องหลักตรงนี้ก็จะได้พรรคพวกมาเพิ่มอีก2คนนะครับผมซึ่งก็จะได้เป็นคนเล่นในรูปแบบออนไลน์ได้ ก็จะมา co-op เล่นด้วยกันกับเรานะครับ ซึ่งการทำภารกิจตอนนี้เนี่ยเราจะไปด้วยกันทั้งหมด3คน ยอด
เราก็ ออฟไซด์ไว้
เรา ฝ่าโจมตีระยะไกล
ใช่แล้วครับ
เออนั่นสิเนี่ยยิงไกลๆให้มันตายไปดีกว่าอีกโอ้ลงไปเสี่ยงโอ้ ปล่อยให้เพื่อนเราลงไปลุยเถอะ
เราก็ต้องไปในระยะทาง
แต่มันมีเกมหาเพื่อน
มันคือบอทยังไงล่ะ
หลังจากที่มีพรรคพวกเพิ่มขึ้นมาอีก 2 คนนะครับ เรียกได้ว่าเล่นแบบสนุกขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่านอกจากจะมีเพื่อนๆในการช่วยแล้วเนี่ย เวลาที่เราให้เพื่อนเราเป็นบอทเนี่ย มันแทบจะเป็นอมตะเลยนะครับผม เรียกว่าเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะ ไม่รู้ว่าบุกแบบไหนยังไงนะครับผม เหมือนว่าจะเข้าฝ่าดงศัตรูโดยที่ไม่โดน damage เลยนะ งงมากๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับกระสุนเราไปเติมด้านหน้าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตีแผลลี่
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวสั้นๆของเกม Warhammer 40K Space Marine 2 นะครับผมบอกได้เลยครับว่าถูกใจเหล่าแฟนคลับของ Warhammer แน่นอนนะครับ เนื่องจากด้วยฉากที่อลังการงานสร้างการต่อสู้สุดมันยิงกันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลือดสาดกระจายนะครับผม ตรงนี้เนี่ยสำหรับชาวสาวกบอกได้เลยว่าเล่นแล้วแทบจะตะโกนว่า For the Emperor กันเลย แล้วต่อไปสำหรับทางฝั่งของ SSM นะครับ จะมีการรีวิวเกมไหนต่อไป ขอติดตามชมและกดไลค์กด Subscribe ให้เพจของ SSM ด้วยนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ขอบคุณมากนะครับ เรามาไล่ฟันในตัวเกมแล้วหรอเพื่อนเราไม่
นี่ไงเราก็ช่วยยิง แล้วทำไมถึงมายิงฉันล่ะเนี่ย
อ้าว
รอบนี้เพื่อนช่วยไม่ได้ <laughs> ล้มมาเยอะแล้วเพื่อนบอกตายซะเถอะ <laughs> แล้วทำไมมันไปยิงผมอะเนี่ย
อ่า